ช่วงปฏิบัติการรัก
เคยมีความอยากรู้อยากเห็นเรื่องเพศไหมโจ้
ก็มันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว
นะธรรมชาติใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ฮอร์โมนมันสั่งมาใช่ไหม
ใช่ครับ
อยากรู้ช่วงแรกๆเนี่ยอายุเท่าไหร่
สิบห้ามั้งครับ
สิบห้านะ
ครับ
ขนจักรแล้ผุดใหม่ๆก็อยากรู้แล้วใช่ไหมครับนะฮะวัยเดียวกันไงเราเข้าใจแล้วใครคือคนแรกที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศ
คุณครูครับ
อ๋อเหรอครับ
ครับผม
ถามลูกสาวบ้างดีกว่าอายุเท่าไหร่เอ่ย
สิบสี่ค่ะ
สิบสี่นะครับ ใครคือคนแรกที่ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องเพศกับน้องนิด
ครู
คุณครูเหมือนกันเหรอคะ สวัสดีครับคุณแม่ครับเรื่องเพศศึกษาเนี่ยทำไมผู้ปกครองทุกวันนี้อึดอัดจังเลยที่จะสอนลูกๆครับ
อาจจะเป็นเพราะว่าคุณพ่อคุณแม่เอาเกณฑ์ของคุณพ่อคุณแม่เป็นตัวตั้งมั้งคะ
ในยุคคุณแม่เนี่ยมันทำไมมันลำบากเหรอครับตอนนั้น
อ่า ลำบาก เพราะว่าเมื่อกี้ยังคุยกับลูกสาวว่า
ครับ
สมัยมาม่าเนี่ย เออมาม่าอยากรู้ แต่มาม่าไม่สามารถไปถามคุณแม่ได้เพราะว่า
เหรอ
คุณแม่เนี่ยจะค่อนข้างที่จะปิด บอกว่าเรื่องของผู้ใหญ่อันนี้ ยังเล็กเกินไปเดี๋ยวก็รู้เอง
อ๋อ
พ่อแม่ควรจะปกป้องหรือปกปิดเรื่องเพศกับลูก มาเปิดใจพูดคุยกันกับ คุณพ่อของลูกสาวสามใบเถา คุณทูน หิรัญทรัพย์ รองศาสตราจารย์ดรอาภาพร เผ่าวัฒนา ผู้ทำวิจัยเรื่องแม่กับพฤติกรรมเสี่ยงของลูกสาว และคุณณัฐยาบุญภักดี ผู้จัดการแผนงานสร้างเสริมสุขภาวะทางเพศ
ทุกวันนี้เนี่ยเด็กๆเขาต้องการความรู้เรื่องเพศเนี่ย จากใครมากที่สุด
จริงๆเราเคยทำสำรวจนะคะ
ครับ
แล้วก็พบว่า หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาอยากถามคุณพ่อคุณแม่
หกก็คือเกินครึ่งเลย
เกินครึ่งแล้วก็เมื่อไม่นานมานี้ที่อเมริกาก็สำรวจเด็กวัยรุ่นครั้งใหญ่เหมือนกันว่าแหล่งข้อมูลเรื่องเพศที่เขาเชื่อถือมากที่สุดเนี่ยคือใคร
อืม ผล
อืมลองลองทายลองทาย
ตรวจสอบก็คือ คือถ้าเป็นผมตอนเด็กๆนะผมอยากได้จากพ่อแม่แต่สุดท้ายผมก็ไปคุยกับเพื่อนแล้วผมก็เชื่อเพื่อนด้วย
เด็กๆอเมริกาเขาบอกว่าเขาเชื่อคุณพ่อคุณแม่เขาอยากถามคือเหมือนกันเลย
อืม ครับ
คือไอ้การที่เราคิดว่าเด็กจะไปเปิดหนังสือโป๊ search เน็ตเนี่ยจริงๆเนี่ยมันเป็นทางออกสุดท้ายของเขามากกว่าถ้าให้เขาเลือกได้เนี่ยเขาอยากถามผู้ปกครองเพราะเขารู้สึกว่าจะให้คำตอบที่หวังดีกับเขา
อืม ครับ ครับ พี่ทูเนี่ยมีลูกสาวอยู่สามคนเลย
ครับ
นะครับ มีการสอนเรื่องเพศกับลูกสาวยังไงบ้าง
ก็ตอนตอนที่ น้องๆเขาเขายังเด็กๆอยู่นะครับเราจะดูหนังด้วยกันทีนี้ฉากบางฉากเขาก็จะจูบกันเนี่ยรู้ไหมเขาทำอะไร
ครับ
บอกไม่รู้เขาทะเลาะกันลูก
อ๋อ
ก็เป็นเรื่องขบขำไปครับพยายามพยายามจะให้ให้เด็กเขาลูกๆเขาแบบไม่คิดว่าเป็นเป็นเรื่องที่ผิด
น้องๆอายุประมาณเท่าไหร่ครับ
ตอนนั้นก็ประมาณเจ็ดแปดขวบครับ
อ๋อคือเริ่มตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
ทางอาจารย์นี่ก็ได้ทำการวิจัยมาเยอะเลยใช่ไหมครับเกี่ยวกับเรื่องการเรียนการสอน ตอนนี้ตัวเลขเป็นยังไงบ้างครับ
พ่อแม่ส่วนใหญ่แล้วไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นคุยอย่างไร
อืม
ประเด็นของการที่ไม่เริ่มเริ่มต้นคุยยากก็คือว่ารู้สึกว่าอาย
อ่าแน่นอน
มีความรู้สึกว่าการคุยเรื่องเพศเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าอายเป็นควรปกปิดไม่ควรจะเอามาพูดในที่สาธารณะนะคะและอีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าจะรู้สึกว่าลำบากใจ
อืม อืม ครับ
ไม่รู้ว่าจะพูดเรื่องอะไรบ้างทีนี้เราศึกษาไปในถึงรายละเอียดสิ่งที่เราพบก็คือว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเนื้อหาที่ควรจะพูดคืออะไร
อ่า ก็ควรจะต้องศึกษาด้วย
ค่ะและวิธีการพูดนะคะพ่อแม่ส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าเอ๊ะเราจะต้องคุยกับเรื่องเพศโดยตรงเลยไหมซึ่งที่จริงมันไม่ใช่นะคะหยิบยกจากประเด็นของหนังหยิบยกประเด็นของสื่อข่าวสารต่างๆเนี่ยเอามาพูดคุยได้นะคะค่ะแล้วก็เราเห็นว่าความเชื่อมโยงมันมีก็คือตรงที่ว่าในกลุ่มที่พ่อแม่เริ่มพูดคุยกับลูกสาวในเรื่องของเรื่องทางเพศแล้วเนี่ยเขาจะมีพฤติกรรมเสี่ยงทางเพศน้อยกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง
อืม อืม ได้ใช่ไหมฮะ ครับ อืม
ซึ่งพ่อกับแม่ไม่คุยกับลูกเขาเลย
ครับ
ค่ะ
ผมถามพี่ทูลหน่อยตอนที่สอนลูกๆเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยเฉพาะคนที่มีลูกสาวและเป็นคุณพ่อเนี่ยลำบากไหมครับ
ไม่ไม่ลำบากนะครับเพราะว่ามันมันมีการเขาเรียกว่าฟิวส์หรือว่าเชื่อมแล้ว
ครับ อืม
เชื่อมตั้งแต่สมัยเขาเด็กๆเนี่ยเชื่อมความรู้สึกที่ดีๆแล้วก็ไม่ปิดบังกันเนี่ยนะเปิดเผยกันเนี่ยตั้งแต่ตอนที่เขาเยาว์วัย
อืม
วิธีแรกๆก็คือเราเราก็จะอาบน้ำกับกับลูกตั้งแต่เด็กเลยจนกระทั่งเขาอายุประมาณ สามสี่ ขวบอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะเห็นว่า เออคุณพ่อมีอะไรที่ไม่เหมือนเรา
อืม
เราก็มีอะไรที่ไม่เหมือนคุณพ่อแต่เขาไม่ได้ถามช่วงนั้น
ครับ
นะครับเขาไม่ได้ถามเขาเพียงแต่ว่าหัวเราะชี้ชี้อะไรเงี้ยนะครับเราก็เป็นเรื่องตลกไปแล้วก็เราก็บอกว่าเนี่ยหนูโตขึ้นหนูอาจจะมีเหมือนของป้าป้านะ
ครับ
<laughs> พอเขาอายุมากขึ้นเราก็จะสอนเรื่องของการที่ว่าดูแลสุขภาพกายให้มากขึ้น
สำคัญคือต้องเริ่มตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่เล็กๆเลยใช่ไหมครับอาบน้ำด้วยกันตั้งแต่สองสามขวบ
ครับ ใช่ครับ
จนโตสุดท้ายแล้วมันกลายเป็นเรื่องธรรมชาติ ผมถามพี่พึ่งนิดนึงนะครับคือตอนนี้อาจจะมีพ่อแม่บางคนแบบอุ้ยตายแล้วฉันก็ไม่ได้ปูทางมาดีตอนเด็กๆแต่ตอนนี้ฉันอยากจะให้ความรู้กับลูกแล้ว วินาทีนี้นี่มีเทคนิคอะไรดีๆสามารถที่จะเสริมให้คุณพ่อคุณแม่ที่ชมรายการทางบ้านได้ไหมครับ
คุณพ่อคุณแม่ค่ะซ้อมหน้ากระจกก่อนเลยนะคะ
เหรอครับ ซ้อมต้องซ้อมก่อนนะ
เพราะว่ามันต้องเนียนมันต้องเนียนทำเหมือนกับว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาที่เราคุยกันแล้วก็เริ่มจากหัวข้อที่มันง่ายๆก่อนยังไม่ต้องกระโดดพรวดเข้าไปเรื่องเซ็กส์นะคะ
หาความรู้ครับ ครับ อ่า
อาจจะเริ่มจากเรื่องของการแต่งกายแฟชั่นหรือว่าความรักความสัมพันธ์อะไรแบบนี้ค่ะมีมีใครมาสอนมีใครมาปิ๊งบ้างไหมหรือไปปิ๊งใครบ้างไหม
อืม ครับ ทางอาจารย์บ้างดีกว่าครับอาจารย์มีเทคนิคการสอนลูกศิษย์ยังไงบ้าง
จำง่ายๆนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่จำไปใช้ได้เลยก็คือเป้าต้องตรง
เป้าตรงๆนะฮะ
อารมณ์ ใช่ค่ะเป้าต้องตรงอย่างแรกนะคะอารมณ์เป็นกลาง
ครับ
นะคะบอกความต้องการสร้างแรงจูงใจ
โอ
นะคะอันนี้เป็นสี่ประเด็นหลักๆก็คือว่าเป้าต้องตรงอันนี้หมายถึงว่าข้อมูลนะคะข้อมูลที่เราต้องสื่อสารกับลูกนั้นเราต้องการสื่อสารอะไรอันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องเตรียมไว้ส่วนใหญ่แล้วเวลาพ่อแม่พูดคุยกับลูกแล้วเนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาอยากรู้อยากเห็นจังนะ
้ ครับ อืม
ใช่ไหมมันไม่ใช่ควรเวลานี้นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ที่จริงแล้วเนี่ยลูกดีมากเลยที่ลูกอยากรู้ลูกถึงมาถามเราดังนั้นอย่านึกตำหนิลูกตั้งแต่ที่ลูกยังเรายังไม่ได้เริ่มต้นคุยกันนะคะบอกความต้องการบอกความต้องการหมายถึงว่าเราต้องการที่จะให้เขาทำอะไร
อืม ครับ อ่า ครับ
นะคะเราอยากจะให้เขาเป็นยังไงอันนี้เราบอกและข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดก็คือว่าสร้างแรงจูงใจสร้างแรงจูงใจในที่นี้หมายถึงอะไรคะก็หมายถึงว่าเราจะทำยังไงให้เขาร่วมมือกับเรา
อืม
เราต้องถามความเห็นค่ะว่าถ้าเกิดปัญหาแบบนี้แล้วเนี่ยเขาคิดว่าเขาจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะคะ
อื ม
ง่ายๆสี่อย่างนะคะต้องเป้าต้องตรงอารมณ์เป็นกลางบอกความต้องการและสร้างแรงจูงใจอีกประเด็นหนึ่งที่ได้คุยกับแม่ๆแล้วก็ลูกๆหลายๆคนนะคะว่าทำยังไงถึงจะพูดคุยกันได้
ครับ
แม่อย่าพูดย้ำย้ำคิดย้ำทำคือว่าแม่อาจจะห่วงลูกมากแล้วก็จะเริ่มแบบว่าพูดเรื่องเดิมๆบ่อยๆเนี่ยค่ะคือลูกก็จะเกิดความเบื่อหน่ายก็ไม่อยากที่จะแบบว่าพูดคุยถามซ้ำถามซากอยู่นั่นแหละอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ครับ อ๋อก็เป็นข้อคิดที่ดีเลยนะครับ
เหตุการณ์พาไปแล้วเขาอยู่ในสถานการณ์ละค่ะเขาอยู่ในห้อง
เรื่องที่ต้องปกป้องยังไม่หมดเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเปิดผลการวิจัยกิจกรรมเสี่ยงเสียสาวกันต่อค่ะ
สองต่อสอง เอ่ออันนี้เทคนิคส่วนตัวเลยนะคะ
ตรึกตรองแล้วนะครับว่าอันนี้เป็นอะไรที่ที่เราพึงพอใจแล้วก็ถูกต้องในวาระและเวลาที่ถูกต้อง
ข้างในมันหวงหวงเหวงเหวงโอ้โหตายแล้วไม่รับไม่ได้รับตัวเองไม่ได้แปลว่าเราไม่พร้อม
ฮะ
จุดเปลี่ยนของการที่จะนำไปสู่การมีเพศสัมพันธ์จริงๆแล้วเนี่ยอยู่ที่
ครับ
และไม่ว่าเมื่อไร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว